เอ๊ะคือตัวที่เป็นช็อต
ค่ะอันนี้เป็นตัว triple shot
อุ๊ยโทษทีครับมือมือ อ่ะออกมาปากซอยเหมือนเดิม สวัสดีครับผม Logbook อี พี นี้นะครับ เรามาที่คาเฟ่ช็อกโกแลตกันนะครับ ร้านขม ช็อกโกลาเทียเฮาส์ ถนนสิงหราชซอย สาม จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้อยู่ในอ่าร้านขมนะครับ ซึ่งอ่าจะเป็นร้านที่เน้นในเรื่องของตัวช็อกโกแลตนะครับอ่าเป็นร้านที่มีกิมมิคมีสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนมาก
Triple shot จะเป็นช็อตแก้วเล็กๆสามช็อตสามารถเลือกช็อกโกแลตได้สามรูปแบบค่ะ ถ้ากินง่ายๆแนะนำเป็นหน้านี้ค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตสองตัวนี้จะเป็น dark chocolate จะค่อนข้างเข้มค่ะ ตัวนี้จะรสชาติปานกลางค่ะ ออก milk chocolate ค่ะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็น white chocolate จะค่อนข้างหวานค่ะ
ผมไม่ชอบกินหวานอย่างเงี้ย
ไม่ชอบกินหวานใช่ไหมคะ
แบบไม่ไม่หวานมากอะไรเงี้ยครับ
อืมติดเปรี้ยวไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่ อ่าได้ได้คุณครับ
ค่ะ ชอบเข้มเข้มจะแนะนำเป็นตัว Parisian เบลเยียมค่ะ ถ้า Parisian มันจะออกแบบเปรี้ยว fruity นิดนึง แต่เบลเยียมจะไม่ติดเปรี้ยวค่ะ
อ่า
จะรสชาติแค่แบบออก nutty nutty เป็นรสชาติที่คนไทยคุ้นเคยค่ะ
อ๋อ
แนะนำอีกตัวจะเป็น half chocolate ค่ะ ตัวนี้เราแกะเมล็ดแล้วก็เอามาโม่เองค่ะ
ครับ อ๋อ
รสชาติจะ coffee แล้วก็ creamy ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้นแต่แต่จะเป็นแบบร้อนเป็น
อันนี้เลือกได้แบบเป็นช็อตแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ
อ๋องั้นขอขอลองขอลอง
จะเล็กประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้แบบร้อนแล้วก็แบบเย็นค่ะ
ครับผมงั้นผมขอแบบเอาแบบแบบ
เป็นเป็นช็อตนะคะได้ค่ะนี่มาเที่ยวจากไหนกันคะ
ครับผมเป็นช็อตแล้วกันครับ มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตทวนรายการนะคะมีเบลเยียม
ครับผม
dark chocolate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
Refreshing Mint Parisian Dark หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Triple Shot เป็นตัวเชียงรายนะคะ แล้วก็
ครับผม
เคมีเบลเยียมช็อกโกแลต blue cake passion fruit cheese pie ค่ะ แล้วก็มีนามะป๊อป
อันนี้จะเป็นเมนูของเชียงรายนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตที่มีรสชาติแบบซับซ้อนกว่าอ่าช็อกโกแลตตัวอินเตอร์นิดนึงค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ จากเกษตรกรเชียงรายจะแบบออกรสชาติคล้ายๆกาแฟนิดนึง
อันนี้คือในส่วนของตัวช็อกโกแลตนะครับที่เป็นเชียงราย dark นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะมีความเข้มข้นความขมเนี่ยมากนะครับ แล้วตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือจะเป็น ช็อกโกแลตที่เป็นเป็นเป็นช็อตขม แล้วก็มีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะครับ มีช็อกโกแลตที่ให้ให้ได้เคี้ยวด้วย อร่อยครับ
ตัวนี้จะเป็นเป็นช็อกโกแลตตัวอินเตอร์ค่ะ เป็นของตัวปารีส ห สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
จะเข้มน้อยกว่าตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้
เพราะว่าตัวนี้เป็นช็อต
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวปารีสเขาจะมีความเปรี้ยว fruity นิดหนึ่งค่ะแล้วก็หวานขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมและนี่คือเป็นอ่าช็อกโกแลตอีกเอ่ออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตแบบเย็นนะครับสั่งแบบเย็นไปนะครับก็จะเป็น Parisian dark chocolate นะครับจะมีความเข้มข้นนะครับมีเป็นเป็น milk chocolate นั่นแหละนะครับจะมีความเข้มข้นอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยมันๆสะใจจริงๆครับผม ที่ร้านเนี่ยนะครับ สนับสนุนธุรกิจนะครับท้องถิ่น ก็จะเป็นเรื่องของอ่าผ้านะครับเป็นอ่าเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยลดการใช้พลาสติกต่างๆนะครับมีไว้จำหน่ายให้กับลูกค้าที่เข้ามานะครับอันนี้เป็นไม้ไผ่แปรงสีฟันไม้ไผ่นะครับ กระเป๋าผ้าไฮบริดนะครับ สวยดีครับ ตรงนี้นะครับผมจะมีช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆก้อนๆนะครับ ที่มีไส้แบบต่างๆกัน น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผม มีพวกชีสพายเค้กมูสด้วยนะครับ โกโก้แบบบรรจุขวดก็มีนะครับ
เป็นช็อกโกแลตวงๆค่ะข้างในมันจะเป็นมันจะมีไส้ค่ะแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต ใช่ค่ะเป็นช็อกโกแลตของฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อ
เป็นขนมของฝรั่งเศสใช่ค่ะ
อ๋อเท่ครับเท่ครับ
ใช่
ช็อกเค้กช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งค่ะแล้วก็ passion ชิ้นหนึ่ง
ได้ค่ะ เป็น
ครับผมและนี่คืออ่าช็อกโกแลตนะครับน้องบอกว่าชื่อช็อกโกแลตชื่อชื่อชื่อ ชื่อช็อกโกแลตบงบงนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง บอกเลยนะครับว่าอร่อย สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สั้นๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ากับการที่ไปที่ร้านขมเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช็อกโกแลตต่างๆนะครับรสชาติดีอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยนะครับสมชื่อขมจริงๆครับ และบริการที่นี่ ดีมากๆด้วยนะครับ